แม่งไม้แม่ง
เป็นตัวฟอร์ดแทนตัดนะครับ แล้วก็หน้า
พามาชมรถที่แต่งแล้วนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับคันนี้นะครับดาวนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับในงบ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ด้านบนนะครับ ราวหลังคา นะครับ รถโรงงานไม่มีนะครับอันนี้เราใส่ให้เพิ่มนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวสกู๊ปนะครับสีแดงนะครับตัดสีดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทรงสูง นะครับติดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นกระจังหน้านะครับตัว F O R D สีแดง นะครับตัดสีดำ นะครับพร้อมไฟสามจุดนะครับให้แบบนี้เลย ต่อมานะครับ กันชน ใส่สีดำให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับใส่โป่งให้เรียบร้อยนะครับเป็นโป่งหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อขอบสิบหกนะครับเป็นยางแม็กซิสนะครับตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะซีรีส์ยางนะครับก็จะเป็นตัว สองหกห้านะครับ อาร์ เจ็ดสิบ นะครับตัวสิบหก ข้อไฟนะครับตัวโร Ranger สีแดงนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับชอบลายไหนนะครับจิ้มมาได้เลยนะครับเราติดให้ตามสั่ง นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น Ranger สีขาวนะครับตัดกับสีแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับใส่คิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป้ามือจับนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> roll bar นะครับของ Outlander นะครับโลโก้สีแดงแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เราแถมให้ลูกค้านะครับจะเป็น roll bar แขนยาวนะ นะครับ อ่ะล้อหลัง อ่ะสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ข้อไฟท้ายนะครับ สติกเกอร์ All New Ranger สีแดงแบบนี้เลยนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดาบท้ายนะครับกันรอยด้านหลังนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะ นะครับอ่ะด้านหลังโดยรวม สวยๆแบบนี้เลย อ่าดูฝั่งด้านซ้ายกัน นะครับ อ่ะไปดูมุมกว้างๆหน่อย สวยๆแบบนี้เลย นี่คือทั้งหมดนะครับดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทได้ชุดแต่งแบบนี้เลยได้ตามวิดีโอได้ตามรูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะเดี๋ยวจะพามาดูข้างในกัน นะครับ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะตัวนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีหน้าจอให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ แฟนเพจนะครับต๋องอีสานซิ่งนะครับ รถแต่ง Ford นะครับ ช่อง YouTube นะครับ Ford นะครับไวต๋องอีสานซิ่งนะครับผม นะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์หกสามนะครับสามห้าหก เก้าห้าเก้าสามนะครับผม สะดวกช่องทางไหนนะครับ ติดต่อได้เลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาวนดูอีกรอบหนึ่ง